ก่อนจะไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากจะโดเนทเป็นค่าน้ำมะนาว ผมก็ขอขอบคุณไว้ด้วยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปชมคลิปกันเลย
เจ้าอิตางากินี่มัน อัจฉริยะเกินคนแล้ว
ยกที่ห้าร้อยหกสิบหก ความแตกต่างที่เทียบกันไม่ได้
ถึงจะไม่ร้ายเท่ากับมาชิบะ แต่ flicker ของมาคิโนะนี่ก็คมใช้ได้เลย แต่มันก็ยังไม่ซับซ้อนเท่าของมาชิบะ เจ้าอิตางากิมันเลยดูออก อีกเดี๋ยวมันจะโต้กลับได้แน่
หลบหมัดที่ดูออกยากอย่างนั้นได้ทุกหมัดเลย นี่ไม่ใช่เพราะฝึกมาดีแล้ว หมอนี่มัน อัจฉริยะแน่ๆ
ดูถูกมันไม่ได้เลย พลังในการมอง กับประสาทสัมผัสในการตอบโต้กลับขนาดนี้ มีนักมวยน้อยคนนักที่จะมี พรสวรรค์ที่ติดตัวอิตางากิมา มันคนละระดับกับพวกเราจริงๆ
ไอ้เจ้านี่ยังทำหน้าสบายสบายอยู่อีก มันไม่รู้สึกตึงเครียดบ้างเลยหรือยังไงกัน ถ้างั้นฉันจะเร่งขึ้นไปอีก เดี๋ยวมันต้องโดนแกจนได้ละนะ อืม อืม
โอ้มันทนได้เว้ย นึกว่าจะล้มแล้วซะอีก
โดนซ้ายเข้าไปเต็มๆเลยนั่นนั่น
ขนาดมาชิโนะตั้งใจจะเร่งจังหวะ อิตางากิยังเร่งได้ก่อนหน้ามันอีก
ไม่หรอก นี่เพิ่งจะติดเครื่องเองเท่านั้น ถ้าเร่งเต็มที่ อิตางากิมันคงเร็วกว่านี้อีก
แก
โอ้โห ใช้หมัดซ้ายตัดหมัดของมาคิโนะได้ ความเร็วมันต่างกันจริงๆ
ยังหรอกครับ นี่ยังแสดงว่ามานาบุคุงยังลบภาพการชกครั้งที่แล้วออกได้ไม่หมด ไม่งั้นคงเร่งบุกเข้าไปแล้ว
ใช่ เพราะตอนที่ซ้อมกับฉัน มันยังเร็วกว่านี้ มันจะปล่อยหมัดรัวออกมาเหมือนขนเม่นเลย
โอ้โห เร็วจริงๆ กี่หมัดนั่นนั่นน่ะ
ขนเม่นมาแล้ว
เร่งเต็มที่ด้วย
เร็วอะไรขนาดนี้ นี่ฝีมือของมันร้ายขนาดนี้เชียวเหรอวะ ไม่ยอมหรอก เออ
คิดจะเข้ากอดว่ะ แต่ไม่ได้แตะตัวเลย ความเร็วมันต่างกันจริงๆ
พลังสมาธิสุดยอดเลย
ลุยเลยอิตางากิ จัดการมัน
นี่สินะพรสวรรค์ติดตัวแกมานะ มันจะมากไปแล้วนะเว้ย